มาพี่น้องว่าแล้วกะ เทเลย เป็นไงพี่น้องสีสันสวยงามบ่พี่น้อง มามามาผมลืมเลยอะลืมอย่างตาเสน่ห์ลืมว่าเจ้าของเคยปวดหลังปวดเอว หายเท่าทุกมื้อนี้พี่น้องแต่บ่ได้หมายความว่าสิให้เสื้อผมนะ หมายความว่าให้ฟังก่อนศึกษาก่อนแล้วค่อยทำกิน ว่ามันแม่นอีหลีบ่ เพียงแต่ผมนำสิ่งดีๆมาเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้หูจักให้พี่ได้ให้น้องได้ศึกษาและเอาไปเฮ็ดกินถ้าท่านฮู้แล้ว ท่านบ่อยากกินถ้าเกิดท่านย่าน มันอันตรายบ่ย่านอันตรายก็บ่ต้องกิน หรือว่ากินแล้วไตสิพังบ่ตาเสน่ห์ก็บ่ต้องกินเพียงแต่เสนอให้ศึกษา สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนครเสน่ห์อิ่มบุญสุ สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ เสน่ห์อิ่มบุญสุมื้อนี้จะนำสิ่งดีๆมีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งนำกันพี่น้องมันภายปวดเมื่อย ตามเนื้อ ตามตัว ปวดเส้น ปวดเอ็นปวดแข้งปวดขา เส้นยึดเส้นตึง เข้ามาเบิ่งพี่น้องว่ามีสมุนไพรตัวใดที่จะไปบรรเทาเบาบางเกี่ยวเกี่ยวกับพวกปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวปวดกล้ามเนื้อปวดเส้นปวดเอ็นเส้นยึดเส้นตึงอัมพฤกษ์อัมพาตเพิ่นสามารถช่วยไปบรรเทาได้เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยผมจะถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเฮ็ดอะไรกินตาเสน่ห์ ต้มหรือให้ย่ำกินดิบเลยหรือให้ย่ำกินแห้ง ย่ำกินบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันแข็ง ถ้าไผ่บดได้ก็บดเฮ็ดลูกกลอนได้ถ้าไผ่บดบ่ได้ก็ต้มกินพี่น้อง เพื่อจะให้ตัวยามันออก ตาเสน่ห์จะคือว่ากวนแท้ตาเสน่ห์บ่ได้ว่ากวนว่าให้ฟัง เนาะพี่น้องมาว่าแล้วก็มาเบิ่งตัวยามันมีตัวใดในพี่น้อง ครับว่าแล้วก็มาดูสมุนไพรตัวยามันมีอยู่จักอย่าง หนึ่งอย่างเถาวัลย์เปรียงนะพี่น้องนะ สามารถบรรเทาอาการปวด เป็นยาแก้ปวดดีที่สุด ในปัจจุบันนี้ บรรเทาหรือ กินแทนยาอย่างอื่นได้ กินติดต่อกันได้นานเป็นเดือนได้ตัวนี้ เถาวัลย์เปรียงนี่แก้ปวด นี่คือ กำแพงเจ็ดชั้น บำรุงเลือดบำรุงหัวใจบำรุงโลหิต ถ้าเลือดดี หมุนเวียนได้ดี เจ็บหลังปวดเอวกล้ามเนื้อปวดเส้นปวดเอ็นท่านก็สิดีขึ้นนี่คือโคคาน โคคานแก้ปวดเมื่อยได้อย่างดี แก้ปวดเส้นปวดเอ็นแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ นี่คือเถาเครือขาว เถาเครือขาวนี่ก็สามารถช่วยปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นปวดเมื่อยตาม ร่างกายเราได้ นี่คือสำคัญ สิ่งสำคัญคือนี่คือเถา วัน เอ็นอ่อน เถาเอ็นอ่อนนี้ ซอยบำรุงเส้นบำรุงเอ็นเส้นยึดเส้นตึงเส้นพิการเพิ่นสามารถช่วยได้นี่คือ ฟางแดง ฟางแดงนี่ก็บำรุงหัวใจบำรุงปอด บำรุงเลือด ว่าแล้วก็จับเข้าหม้อเลยพี่น้อง บ่อยากจับก็ได้เทเลยพี่น้อง เอาเทเลยต้มรวมกันนี่แหละพี่น้องนี่ เวลากินแล้วจังกองเอาเด้อพี่น้องนะว่าแล้วก็ป้ายต้ม มาพี่น้องมาว่าแล้วเทน้ำเลยพี่น้อง ใส่น้ำหลายห้าร้อยตาซะนี่ ตามความเหมาะสมเด้อพี่น้องเด้อ ตามความเหมาะสมของตัวยาหรือหนึ่งลิตรหรือหรือลิตรครึ่งยาน้อยยาหลายพี่น้องถ้ายาหลายก็ใส่ประมาณลิตรหรือลิตรครึ่งพี่น้องเด้อ นี่ผมก็ใส่ครึ่งหม้อใส่น้ำพอประมาณ ว่าแล้วก็จุดแก๊สเลยมาเลยเดือดได้ที่แล้วพี่น้องไปเลยยกไปด้วยกันพี่น้อง ปิดแก๊ส ไป ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน ว่าเรามีตัวยาอะไรบ้างที่จะบรรเทาอาการปวด ว่าแล้วก็จัดการพี่น้อง เท่ เป็นได้สีสัน สีน้ำตาลเข้ม สมุนไพรบำรุงร่างกายแก้ปวดเส้นแก้ปวดเอ็นแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้เจ็บหลังปวดเอว เส้นเอ็นพิการ เส้นยึดเส้นตึง ต้มกินเลยพี่น้องให้กินตอน เช้าแก้วหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าหนึ่งแก้วก่อนอาหารตอนเย็นหนึ่งแก้วก่อนอาหาร ให้กินต่อเนื่องไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ อาการเจ็บหลังปวดเอวปวดเส้นปวดเอ็นเส้นยึดเส้นตึง มันจะผ่อนคลายหรือดีขึ้นหรือหายเลยพี่น้องปวดหลังปวดเอว ผม หายจากอาการปวดหลังปวดเอวนำสูตรสมุนไพรตัวนี้แหละผมคิดเองค้นเองสมุนไพรตัวนี้ กินเองรักษาเองมันหายพี่น้องผมปวดเอวมาเกือบยี่สิบปีปวดหลังปวดเอวแต่ผมกินสมุนไพรนำ ผมใส่ลูกประคบนำตอนเช้าเวลาปวดมากๆผมจะใช้ลูกประคบประคบเอวด้วย กินยาต้มด้วย กินไปกินไปสักระยะหนึ่งผมลืมเลยลืมอย่างตาเสน่ห์ลืมว่าเจ้าของเคยปวดหลังปวดเอว หายเท่าทุกมื้อนี้พี่น้องแต่บ่ได้หมายความว่าสิให้เสื้อผมนะ หมายความว่าให้ฟังก่อนศึกษาก่อนแล้วค่อยทำกิน ว่ามันแม่นอีหลีบ่ เพียงแต่ผมนำสิ่งดีๆมาเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้หูจักให้พี่ได้ให้น้องได้ศึกษาและเอาไปเฮ็ดกินถ้าท่านฮู้แล้ว ท่านบ่อยากกินถ้าเกิดท่านย่านมันอันตรายบ่ย่านอันตรายก็บ่ต้องกิน หรือว่ากินแล้วไตสิพังบ่ตาสนิก็บ่ต้องกินเพียงแต่เสนอให้ศึกษา เลยพี่น้องนะเอาทุกสิ่งทุกอย่างกินแล้วก็ขอท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงครับผมว้าลืมกินให้เบิ่งแม่ตาเสน่ห์มันตัวเดียวบ่ <laughs> กินก่อน เอารสชาติฟาดฟาดเฟื่อนๆสมุนไพรดีมีประโยชน์ขอบคุณครับ